การสร้างเสริมสุขภาวะองค์รวม วัยผู้ใหญ่ รายวิชาการสร้างเสริมสุขภาวะองค์รวม จัดทำโดยกลุ่มที่ 1 วัยผู้ใหญ่คือช่วงอายุ 20 ถึง 60 ปี ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน นักจิตวิทยาจึงมักแบ่งช่วงระยะพัฒนาการของวัยผู้ใหญ่ออกเป็น 2 ช่วง คือ วัยผู้ใหญ่ตอนต้น ตั้งแต่อายุ 20 ถึง 40 ปี และวัยกลางคนคือช่วงอายุ 40 ถึง 60 ปี ปัจจัยที่กำหนดของวัยผู้ใหญ่สามารถจัดเป็นหมวดหมู่ได้ 4 องค์ประกอบด้วยกัน 1. อาหาร โภชนาการ ได้แก่ การรับประทานสารอาหารที่มากเกินไป การขาดแคลนสารอาหาร การใช้สารปรุงแต่งอาหารและยาฆ่าแมลงที่ผิดวิธี การปรุงอาหารที่ผิดวิธี 2. วิถีชีวิต ได้แก่ การสูบบุหรี่และดื่มสุรา การขาดการออกกำลังกาย วิถีชีวิตที่ไม่สม่ำเสมอ การนอนดึกและการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ 3. สุขภาพจิต ได้แก่ ความเครียดและลักษณะอุปนิสัย 4. สภาวะสิ่งแวดล้อม จากการสัมภาษณ์ผู้ใช้บริการโดยใช้แบบประเมินสุขภาวะองค์รวม พบว่าผู้ใช้บริการมีปัญหาสุขภาวะด้านร่างกาย คือ มีดัชนีมวลกายหรือค่า BMI เมื่อเทียบกับเกณฑ์มาตรฐาน จัดอยู่ในเกณฑ์น้ำหนักเกิน หรือภาวะอ้วน คณะผู้จัดทำจึงได้ใช้แบบประเมินพฤติกรรมสุขภาพหลัก 3 อ 2 ส เพื่อค้นหาปัจจัยและพฤติกรรมเสี่ยงที่จะส่งผลให้ผู้ใช้บริการมีปัญหาสุขภาพ นำมาสู่การวางแผนสร้างเสริมสุขภาวะองค์รวมของผู้ใช้บริการได้อย่างครอบคลุมและตรงประเด็น ผู้ใช้บริการเป็นเพศหญิง มีน้ำหนัก 65 กิโลกรัม ส่วนสูง 152 เซนติเมตร เมื่อคิดค่า BMI จะได้เท่ากับ 28.13 กิโลกรัมต่อเมตรกำลังสอง ซึ่งอยู่ในอ้วนระดับที่ 1 1. ความสำคัญของการสร้างเสริมสุขภาวะองค์รวมต่อผู้ใช้บริการ จากผู้ใช้บริการรายนี้ได้ประเมินหลัก 3 อ 2 ส สมาชิกในครอบครัวมีพฤติกรรมการบริโภคเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเป็นประจำทุกวัน จึงเป็นสาเหตุให้ BMI เกิน อยู่ในเกณฑ์อ้วนระดับที่ 1 ส่งผลต่อมิติอื่นๆ ในอนาคต 2. ตั้งเป้าหมายภาวะสุขภาพองค์รวมของผู้ใช้บริการ ผู้ใช้บริการมีน้ำหนัก 65 กิโลกรัม ส่วนสูง 152 เซนติเมตร คำนวณดัชนีมวลกาย BMI ได้ 28.13 ดังนั้น เป้าหมายการสร้างเสริมสุขภาวะองค์รวมของผู้ใช้บริการรายนี้ คือ ผู้ใช้บริการมีความรู้ในหลัก 3 อ 2 ส สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และสามารถควบคุมน้ำหนักให้ค่า BMI อยู่ในเกณฑ์ปกติ นั่นคือ 18.5 ถึง 22.9 เพื่อให้ผู้ใช้บริการมีสุขภาพที่แข็งแรง ป้องกันความเสี่ยงในการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆ 3. ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเสริมสุขภาวะองค์รวมของผู้ใช้บริการ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเสริมสุขภาพทางด้านบวก ผู้ใช้บริการรับรู้ถึงภาวะสุขภาพของตนเอง ว่าตนเองมีปัญหาในเรื่องภาวะน้ำหนักเกิน จากการมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม นอกจากนี้ผู้ใช้บริการยังตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกาย เพราะรู้ว่าการออกกำลังกายจะช่วยสร้างเสริมความแข็งแรงให้กับร่างกาย และลดความเสี่ยงในการเกิดโรค ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเสริมสุขภาพทางด้านลบ มีพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตที่มีความเร่งรีบ ทำให้ไม่มีเวลาดูแลสุขภาพของตนเอง จากการประกอบอาชีพที่ต้องตื่นเช้าในการจัดเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำอาหาร ปรุงอาหาร จัดร้าน และมีกิจกรรมที่จะต้องทำในตลอดทั้งวัน จึงอาจจะทำให้มีความเหนื่อยล้าจากการทำงาน มีเวลาว่างเพียงเล็กน้อยก็จะถูกใช้ไปกับการพักผ่อน และการทำกิจกรรมอื่น ๆ ที่สร้างความผ่อนคลายให้กับตนเอง ทำให้ไม่มีเวลาออกกำลังกายเหมือนเมื่อก่อน 4. วิธีการสร้างเสริมสุขภาวะองค์รวมของผู้ใช้บริการ วิธีการสร้างเสริมสุขภาวะองค์รวม จึงเน้นไปที่การควบคุมปริมาณอาหาร และการออกกำลังกายที่เหมาะสม ส่งเสริมการรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ผู้รับบริการควรได้รับพลังงานวันละ 1,950 กิโลแคลอรี่ รับประทานอาหารครบ 3 มื้อให้ตรงเวลา ข้าวและแป้งรับประทานให้ได้ 8 ทัพพีต่อวัน ผักรับประทานให้ได้ 4-6 ทัพพีต่อวัน และผลไม้รับประทานให้ได้ 3-5 ส่วนต่อวัน อาหารทะเลสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง และส่งเสริมการใช้เกลือที่มีไอโอดีนในการประกอบอาหาร น้ำควรดื่มให้ได้ 8 แก้วต่อวัน นมควรดื่มให้ได้ 1-2 แก้วต่อวัน ควบคุมน้ำตาล เกลือ และน้ำมันให้อยู่ในสัดส่วน 6 ต่อ 6 ต่อ 1 ช้อนชา ลดความเสี่ยงในการเกิดโรค NCD และในแต่ละมื้อหากมีสมุนไพรเข้ามาด้วยในมื้อนั้น เช่น ขิง ข่า ตะไคร้ มะระขี้นก ก็จะช่วยขจัดสารพิษในร่างกาย ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิก โดยการออกกำลังกายจะใช้หลักฟิต โดยแนะนำให้ออกกำลังกาย 2-6 วันต่อสัปดาห์ โดยใช้เวลาประมาณ 30 นาทีต่อวัน รวมเป็น 150 นาทีต่อสัปดาห์ ผู้รับบริการมีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อม จึงแนะนำให้เลี่ยงท่าที่ต้องกระโดด หรือท่าที่มีการบิดงอของข้อเข่ามาก เลี่ยงอิริยาบถที่ไม่เหมาะสม เช่น นั่งยองๆ นั่งบนม้านั่งเตี้ยๆ แนะนำให้บริหารข้อเข่าอยู่เสมอ เช่น การนั่งบนเก้าอี้แล้วเหยียดขาตรง เกร็งค้างไว้เท่าที่ทำได้ แล้วเอาลงทำสลับข้าง เพิ่มความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้อ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอคลิปวิดีโอการสร้างเสริมสุขภาวะองค์รวมของผู้ใช้บริการวัยผู้ใหญ่ ที่ทางกลุ่มเราได้คัดสรรเกี่ยวกับภาวะน้ำหนักเกิน มีเป้าหมายเพื่อควบคุมน้ำหนักให้ค่า BMI อยู่ในเกณฑ์ปกติ โดยสร้างเสริมด้วยการนำหลัก 3 อ 2 ส มาปรับใช้ เน้นเรื่องการรับประทานอาหาร โดยการควบคุมน้ำตาล เกลือ และน้ำมัน ให้อยู่ในสัดส่วน 6 ต่อ 6 ต่อ 1 ช้อนชา ส่งเสริมการใช้สมุนไพรเพื่อขจัดสารพิษของร่างกาย และออกกำลังกายด้วยแอโรบิกโดยใช้หลักฟิต หวังว่าการนำเสนอในครั้งนี้จะทำให้เพื่อนๆ ได้รับความรู้เกิดความเข้าใจ และใครที่ประสบปัญหานี้สามารถนำวิธีการเหล่านี้ไปใช้เป็นแนวทางในการสร้างเสริมสุขภาวะองค์รวมของตัวเองได้นะคะ กลุ่มของพวกเราขอลากันไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ